ริญพรในการสร้าง วัดและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเยอรมนีและยุโรป ในส่วนของอาตมาภาพนั้น ในประเด็นแรก ก็คือการสร้างบรรยากาศของวัดให้เกิดความสะอาดสว่าง สงบ การ สร้างความสัมพันธไมตรีที่ดีกับชุมชนไทย คนท้องถิ่นตลอดทั้งวัดไทย ชุมชนไทยในที่อื่นๆประเทศอื่นๆด้วย ตลอดทั้งมีกิจกรรมเรียนรู้ศาสนาและวัฒนธรรมเช่นการปฏิบัติธรรมการเรียนการสอน และงานสำคัญทางศาสนาเพื่อให้ชุมชนไทย และผู้สนใจพระพุทธศาสนา ได้มาร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้ ซึมซับไปในตัว เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนไทย ที่ประสบปัญหาทางด้านจิตใจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากของวัดไทยในต่างประเทศเพราะเป็นที่ สถานที่ที่ให้ คำปรึกษา ที่ดีในยามที่ คนไทยหรือ ชาวพุทธเองที่ตกทุกข์ได้ยากมีความทุกข์ใจต้องการคำปรึกษา ตลอดทั้ง เปิดวัดให้เป็น ที่สามารถมาพักปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา สนับสนุน ในการเรียนการสอนวัฒนธรรมทุกรูปแบบ สนับสนุนการมาเผยแพร่วัฒนธรรมให้กับองค์กรหรือคณะต่างๆ เช่น คณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นต้น ซึ่งก็ได้กระทำมาโดยต่อเนื่องทุกปี นอกจากการพัฒนาวัดและชุมชนดังกล่าวและโครงการดังกล่าวนี้แล้ว ก็ยังได้ ช่วยในการพัฒนา บ้านเกิดโดยการร่วมปฏิสังขรณ์ และการสร้างเสนาสนะวัตถุการพัฒนาวัดในหลายๆรูปแบบ ตลอดทั้งการ ส่งเสริมให้ผู้มี อายุและเยาวชนได้มีกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันซึ่งเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนของวัดบ้านเกิดตลอดทั้ง ร่วมพัฒนาโรงเรียนอาคารสถานที่ตลอดทั้งการให้ทุนสนับสนุนในการเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆแก่โรงเรียนการให้คำแนะนำในการพัฒนา โรงเรียนดังนี้เป็นต้น นอกจากนั้น ในการ สนับสนุน การเผยแพร่ในด้านวัฒนธรรมอื่นๆกับองค์กร หลักเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนั้น ก็ได้ ทำมาเป็นลำดับเพราะเห็นถึงความตั้งใจ และก็ความ มุ่งมั่นในการที่จะร่วมกันเผยแพร่วัฒนธรรมให้ได้มากยิ่งขึ้น เช่นเชิญ คณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏนี่มาแสดง ที่วัดพุทธวิหารเบอร์ลิน แล้วก็วัดสาขาที่ ฮานโนเวอร์ซึ่งเป็นภาคกลาง แล้วก็วัดสังฆวิหารซึ่งเป็นใต้ของประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นการเผยแพร่แบบครอบคลุมประเทศเยอรมันเกือบจะครบทั้งภูมิภาค แล้วก็นอกจากนั้นก็มีสาขาที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กด้วย สิ่งเหล่านี้ก็ได้ร่วมกันเผยแพร่กับ ทำงานกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในอนาคตนั้นก็ ปรารถนาที่จะทำงานกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เช่นการ ที่คณะครูหรืออาจารย์ มา แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมา ฝึกสอนหรือการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเด็กเยาวชนที่สนใจจากประเทศเยอรมนีเยาวชนไทยจากประเทศเยอรมนีไป แลกเปลี่ยนไปเรียนรู้ เพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ คาดหวังและมุ่งหวังอยู่ในใจ ก็มีโครงการและนโยบายโดยย่อๆ ในสุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยพรให้คณะผู้บริหาร ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเผยแพร่วัฒนธรรมในการทำงานร่วมกับ วัดไทยในต่างแดน จงได้มีความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุโต